สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ใหญ่ใหม่ JO1 Official นะคะ สายแล้วนะคะ สายแล้วกะสิมาเฮ็ดเมาะๆแมะๆอยู่แถวนี่ล่ะค่ะ ไอ้บักน้อยหน่าบักเขียบเฮาเก็บกินแล้วเฮาก็ตกแต่งเนาะ มันผลผลิตมันเก็บไปแล้วค่ะ ตกแต่งไว้เพื่อให้มันได้กินอีกปีหน้านะคะ ก็มาแต่งกิ่ง น้อยหน่าบักเขียบนะคะ ตัดแต่งกิ่งไว้กินค่ะ นี่ค่ะ เพราะว่าเรามีถุงพวกขยะอะไรอย่างนี้นะ ไอ้ที่เราทำไว้ เราก็จะมาทำความสะอาดตกแต่งแล้วก็เอาไปเผาค่ะพี่น้อง เอาไปเผา ตัดแต่งให้มันเหลือน้อยที่สุด มันหาถุงขยะเดี๋ยว เอาตะเข่งมาใส่ขยะค่ะพี่น้อง ทำความสะอาด อันนี้หมวก หมวกของพ่อบ้านเพิ่นใส่เวลาไอ้นั่นค่ะ ใส่เวลาเพิ่นตัดหญ้า พยายามเพิ่นตัดหญ้าเพิ่นก็สิใส่แบบนี้เพื่อป้องกันพวกหินพวกอะหยังกระเด็นใส่ พวกเศษหญ้ากระเด็นใส่ แต่แม่ใหญ่ใหม่เอามากันยุงค่ะ เอามากันยุงกัดแก้มนะคะ กิ่งใดมันบ่สวยมันนั่น เฮาก็ตัดออกค่ะ ตัดให้มันเหลือน้อยๆ พวกเครือต่างๆ ขยะไปจัดการไปเผานะคะ ฝนตก เฮามาเก็บกินบ่ได้ มันเน่า มันถึงบ่ได้อยู่บ้าน ลงกรุงเทพฯบ่อย ไปทำธุระ ไปเรียนหนังสือกรุงเทพฯบ่อย ก็เลยเน่าค่ะ บ่ได้มาเก็บกิน นี่ค่ะ แต่ก็ได้กินหลายอยู่ดอกค่ะพี่น้อง เพราะว่า ก่อนฝนตกได้หลายอยู่ ได้กินหลายอยู่ ก็ได้กินอิ่มกินเต็มอยู่ดอก คันว่ามันงามไว้แล้วมันจะบ่ได้กินหมากค่ะพี่น้อง อันไหนมันงามไว้อะ มันจะบ่ได้กิน มันจะบ่ออก ต้นมันสิสูงไปเรื่อยๆ เราต้องตัดแต่งไว้ อันนี้กิ่งเยอะๆ เราก็ตัดแต่งไว้ สูงๆ สวยหรือยัง บางหรือยัง สวยแล้ว เหลือกิ่งนี้ ต้องให้แสงอาทิตย์อัน ถึงไอ้ลำต้น เขาจังสิเป็นได้แสงอาทิตย์ในการสังเคราะห์แสงแล้วจังมีเป็นหมากเป็นผลให้ได้กินนะคะ เสร็จแล้วสวยๆ หนึ่งต้นค่ะ นี่ค่ะ หนึ่งต้นสวยๆ บางแล้วค่ะ บางแล้วก็ตัดเครือมันด้วย เครือต้นวัชพืชนะคะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเจออีกต้นใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ